อากาเซเศร้า แบมแบม ประกาศลารายการดัง ยกให้นัตตี้ Kiss of Life ดูแลแทน รู้สาเหตุแล้วเข้าใจมาก ล่าสุดสู้กลับบอทแขกหลังโดนแซวกลางโซเชียล กลายเป็นข่าวเศร้าที่แฟนๆ หลายคนต่างเสียดาย หลังจากที่แบมแบมได้ออกมาประกาศลารายการดังอย่างแบมจิบหรือ bamhouse ที่เจ้าตัวเป็นพิธีกร และได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างมากจนมีถึง สอง ซีซั่น กระทั่งเมื่อวานนี้วันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา แบมแบมได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอในช่องแบมจิบประกาศขอลาจากรายการ เนื่องจากต้องการโฟกัสที่งานเพลง และขอส่งต่อรายการให้กับน้องใหม่มาแรงอย่างนัตตี้อนัชยา หรือนัตตี้จากวง Kiss of Life โดยแบมแบมได้บอกว่าสวัสดีครับทุกคนสบายดีกันไหมครับ ตอนนี้ผมกำลังทุ่มเทกับ World Tour กำลังตั้งใจทำงานหลักของตัวเองอยู่ และเพิ่งจะมีโอกาสได้มาทักทายแบมบู ที่กำลังเฝ้ารอรายการบ้านแบม และผมก็ได้อัดคลิปนี้ เพราะมีเรื่องจะแจ้งมากมาย เรื่องแรกคือผมอยากจะทุ่มเทกับงานดนตรีให้มากขึ้น น่าเสียดายที่ผมต้องวางมือจากรายการนี้ แม้ว่าจะมีคนมากมายกำลังรอ แต่ผมกลับต้องมาแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบ ทำเอาผมเศร้าใจมากๆ ผมขอบคุณแบมบูทุกคนที่มอบความรักและกำลังใจตลอดมา รวมไปถึงแขกรับเชิญทุกคนที่เคยมาร่วมรายการขอบคุณมากๆเลยครับ ส่วนเรื่องที่สองที่จะแจ้งอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ได้ มีการเปลี่ยนเจ้าของบ้านแล้วครับ จากนี้เจ้าของบ้านจะไม่ใช่ผม แต่เป็นรุ่นน้องของผมแทน เป็นคนไทยที่กำลังดังมากตอนนี้ นั่นคือนัตตี้ ถ้าหากเหล่าแบมบูและอากาเซ่จะคอยเป็นกำลังใจ มอบความรักกับการเริ่มต้นใหม่ของนัตตี้ รวมถึงการเริ่มใหม่ของรายการบ้านแบมไปเรื่อยๆ ก็คงจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ผมอยากขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนกันต่อไปครับ ทั้งนี้แบมแบมยังได้พูดถึงนัตตี้ Kiss of Life อีกด้วยว่าพี่ได้ดูผลงานอยู่บ่อยๆนะ ถึงแม้เราจะยังไม่เคยได้เจอกันหลังเดบิวต์ก็ตาม แต่พี่ก็ดีใจมากๆที่เห็นเธอไปได้ดี จากนี้จะไม่ใช่บ้านแบมแล้ว ฝากรายการบ้านตีด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปค่ะ แบมแบมและนัตตี้ เคยเป็นพี่น้องร่วมค่าย เจ วาย พี ครั้งที่ ก็อตเซเว่น ยังเป็นศิลปินในสังกัด ส่วนนัตตี้นั้นเป็นเด็กฝึกหัดที่เคยเข้าร่วมรายการ Sixteen เมื่อปี สองพันสิบห้า แต่อย่างไรแม้เหล่าอากาเซจะเสียดายที่แบมแบมประกาศลารายการนี้ แต่หลายคนนั้นก็เข้าใจอย่างมาก และพากันส่งกำลังใจให้ทั้งแบมแบมและนัตตี้อย่างมากมายทีเดียวค่ะมาฟังข่าวที่ทำให้หัวใจฟูกันบ้าง เมื่อล่าสุดแบมแบมตัวตึงแห่งแพลตฟอร์ม X ที่มักจะออกมาตอบโต้แฟนๆในโซเชียลอยู่เสมอนั้น ล่าสุดก็ได้สร้างเรื่องอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ X รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพแบมแบมถ่ายรูปคู่กับปราสาท พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าน้องแบมกับปราสาทข้างหลังใครน่ารักกว่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นแม้จนกลายเป็นที่พูดถึงทำให้มี account หนุ่มสาวที่ใช้รูปและชื่อโปรไฟล์เป็นชาวอินเดียและปากีสถานที่มักจะถูกชาว X เรียกว่าบอทแขกได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายโดยมี account หนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องแบมกับปราสาทข้างหลังใครน่ารักกว่ากัน ปราสาทสวยแค่ไหนก็ไม่สู้เสน่ห์ของน้องแบมหรอก พร้อมติดแฮชแท็กแบมแบม ซึ่งงานนี้เจ้าพ่อสองแฟนๆอย่างหนุ่มแบมแบมก็ไม่พลาดเห็นข้อความดังกล่าว เจ้าตัวถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ตอบกับบอทแขกเอง โดยได้ระบุว่าบอทแฮประโยคมัชขึ้น ผมกูดใจนะที่ world ของวีกูดขึ้นทำเอาหาทั้งโซเชียลเหล่าบรรดาอากาเซพากันขำกับความกวนของแบมแบมอย่างหนักเลยล่ะค่ะ